ความวุ่นวายหรือว่าความทุกข์ใจที่คริสเตียนต้องมีนะบางทีเราก็มีความรู้สึกว่า เรื่องที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันเป็นความทุกข์ แต่มันก็ไม่ควรเกิดเนาะ เราก็อธิษฐานขอพระเจ้าที่ใช้เอาออกไป แต่มันก็มีนะความทุกข์ใจนะหรือว่าความวุ่นวายใจ ที่คริสเตียนต้องมีนะครับในพระธรรม กิจการบทที่17ข้อที่16จนถึงข้อ21นะครับ
ขณะเปาโลกำลังคอยศิลาสกับทิโมธีอยู่ในกรุงเอเธน ท่านมีความเดือดร้อนวุ่นวายใจ เพราะเห็นรูปเคารพเต็มไปทั้งเมือง เพราะฉะนั้นท่านจึงถกปัญหากับพวกยิว และบรรดาคนที่นับถือพระเจ้าในธรรมศาลา และกับคนทั้งหลายที่มาพบท่านที่บริเวณตลาดนัดทุกวัน ปรัชญาเมธีบางคนในพวกเอปิคูเรียน และในพวกสโตอิกก็มาพบท่าน บางคนกล่าวว่าคนเก็บเศษความรู้เล็กๆน้อยๆนี้กำลังจะพูดเรื่องอะไร บางคนกล่าวว่าดูเหมือนเขาเป็นคนนำพระต่างประเทศเข้ามาเผยแพร่ เพราะเปาโลประกาศเรื่องพระเยซูและการเป็นขึ้นจากตาย พวกเขาจึงนำเปาโลไปยังสภาอาเรโอปากัส แล้วถามว่าเราขอทราบได้หรือไม่ว่าคำสอนใหม่ที่ท่านกล่าวนั้นเป็นอย่างไร เพราะว่าท่านนำเรื่องแปลกประหลาดมาถึงหูของเรา เพราะฉะนั้นเราอยากทราบว่าเรื่องราวเหล่านี้มีความหมายอย่างไร เพราะชาวเอเธนกับชาวต่างประเทศ ซึ่งอาศัยอยู่ที่นั่นไม่สนใจเรื่องอะไร นอกจากจะกล่าวหรือฟังสิ่งใหม่ๆ
ครับพี่น้องครับในพระธรรมตรงนี้ ได้พูดถึงถ้าเราดูเมื่อวานถ้าเราเฝ้าเดี่ยวด้วยกันเราจะรู้ว่าในข้อบทที่7ข้อที่15เนี่ย ได้บอกว่าข้อ14นะครับพวกพี่น้องจึงส่งเปาโลออกทะเลทันทีนะครับเนื่องจากว่าคนยิวที่มาที่เมืองเทสโลนิกาเนี่ย พอรู้ว่าชาวเมืองเบเรอารับพระเจ้าหรืออาจารย์เปาโลมาประกาศที่นั่นก็ตามมาอีกนะครับเขาก็เลยส่งเปาโลออกทะเลทันทีแต่ซีลัสกับทิโมธียังคงอยู่ที่นั่น คราวนี้พอไปส่งเปาโลนั้นส่งท่านไปที่กรุงเอเธน นะครับคราวนี้พอไปถึงธงเอเธนแล้วเนี่ยเปาโลก็คอย ซิลาสกับทิโมธีอยู่ที่ เอเธน คราวนี้ในบัมพีข้อที่16บอกว่าขณะเปาโลกำลังคอยซิลาสกับทิโมธีอยู่ ในกรุงเอเธนเนี่ย ท่านมีความเดือดร้อนวุ่นวายใจเพราะเห็นรูปเคารพเต็มไปหมด ทั้งเมือง พี่น้องครับจริงๆแล้วในปัจจุบันนี้เมืองหลวงของ อาณาจักรในสมัยนั้นก็คือกรุงโรม แต่ว่าเอเธนเนี่ยเป็น เป็นศูนย์กลางเป็นเหมือนกับเป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมของอาณาจักรกรีกแต่อาณาจักรกรีกได้ล่มสลายไปแล้วนะครับแล้วก็อาณาจักรโรมเนี่ยได้มาแทนนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อจากโรมได้มาแทนนะครับเมืองหลวงก็อยู่ที่กรุงโรมใช่ไหมแล้วคราวนี้เอเธนเนี่ยก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรกรีกยิ่งใหญ่นะครับที่ยิ่งใหญ่สมัยก่อนแต่ตอนนี้กำลังเสื่อมถอยลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นศิลปะของเอเธนเนี่ยเป็นภาพสะท้อนการนมัสการกราบไหว้รูปเคารพนะครับเป็นศูนย์กลางการผลิตและการกราบไหว้รูปเคารพก็มีรูปเคารพเต็มไปหมดทั้งเมืองนะครับเดี๋ยวถ้าเราได้มีโอกาสเฝ้าเดี่ยวกันวันพรุ่งนี้เราก็จะเห็นว่ามีรูปเคารพเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่อยากจะให้พี่น้องได้ดูด้วยกันนะครับอาจารย์เปาโลก็เดือดร้อนวุ่นวายใจที่มีรูปเคารพเต็มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นในข้อ 17 เพราะฉะนั้นท่านจึงถกปัญหากับพวกยิวและบรรดาคนที่นับถือพระเจ้าในธรรมศาลาเห็นไหมครับก็ไปธรรมศาลาและคนกับคนทั้งหลายที่มาพบท่านที่บริเวณตลาดนัดทุกวันปรัชญาเมธีบางคนในพวกเอปิโคเรียนและพวกสโตอิกก็มาพบท่านบางคนกล่าวว่าคนเก็บเศษเป็นความรู้เล็กน้อยนี่กำลังจะพูดเรื่องอะไรนะครับแล้วสุดท้ายก็มีการอาจารย์เปาโลบอกว่าอะไรนะครับในข้อที่อ่านต่อไปก็ได้ครับนี่กำลังพูดเรื่องอะไรบางคนกล่าวว่าดูเหมือนเขาเป็นคนนำพระต่างประเทศ เข้ามาเผยแพร่เพราะเปาโลประกาศเรื่องพระเยซูและการเป็นขึ้นจากตายนะครับ ก็ตรงนี้ก็ทำให้เราเห็นว่าอาจารย์เปาโลเวลาไปไหนเนี่ยแม้แต่ในหนึ่งโครินธ์เนี่ยอาจารย์เปาโลว่าเรื่องพระเยซูคริสต์นะครับมาบังเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับแล้วก็การเป็นขึ้นจากความตายเนี่ยเป็นหลักข้อเชื่อ ของเรานะเป็นศาสนศาสตร์เป็นแก่นเป็นหลัก ของความเชื่อของเราในพระเยซูคริสต์เพราะว่าถ้าการเป็นขึ้นจากความตายไม่มีเนี่ย ทุกอย่างมันเหมือนกับมันถูกหักล้างไปหมดจากสิ่งที่เราได้ทำนะครับเพราะฉะนั้นการเป็นขึ้นจากความตายอาจารย์เปาโลจะประกาศอยู่เสมอๆนะครับแต่ตอนนี้แล้วก็สุดท้ายอะไรครับพวกเขาก็นำอาจารย์เปาโลไปยังสภาอาเรโอปากัสแล้วถามว่านะครับเราขอทราบได้หรือไม่ว่าคำสอนใหม่ที่ท่านกล่าวนั้นเป็นอย่างไรอาจารย์เปาโลก็อธิบายแต่ตรงนี้นะครับก็จะมีคนสองกลุ่มนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะอธิบายนิดนึงพวกเอพิคูเรียนเนี่ยนะครับเขาเชื่อว่าจุดมุ่งหมายของมนุษย์คือความชื่นบานและความสุข พวกเขาเชื่อว่าถ้าเทพเจ้ามีจริงเทพเจ้าก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมนุษย์หมายความว่าชีวิตเขาก็จะแสวงหาความสุข เพราะว่าเทพเจ้าหรือพระเจ้าในมุมมองของเขาที่หมายถึงว่าเป็นโลกแห่งความศักดิ์สิทธิ์โลกที่มองไม่เห็นเนี่ย ก็จะไม่มายุ่งเกี่ยวกับมนุษย์เพราะนั้นเขาก็จะใช้ชีวิตในการที่จะแสวงหาความชื่นบานและความสุขในชีวิตของเขา แต่ในกลับกันนะครับพวกสโตอิกเนี่ย ก็เชื่อว่าทุกอย่างเป็นพระเจ้า ในโลกนี้ทุกอย่างเป็นพระเจ้าหมดนะครับ แล้วก็ประวัติทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยประวัติศาสตร์โลกเนี่ยมันเกิดขึ้นตามแผนการของเทพเจ้าเรื่องที่มันเกิดขึ้นอ่ะเพราะว่าเทพเจ้า วางแผนไว้ หน้าที่ของมนุษย์คือทำตามแผนการของพระเจ้าเทพเจ้านะไม่ว่าความโศกเศร้าหรือว่าชัยชนะพวกนี้ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับคนไทยไหมครับบางกลุ่มนะที่แบบโอ้ ไฟไหม้บ้านโอ้กรรมเก่าเรา ถูกขโมยไม่เป็นไรชาติที่แล้วเราคงไปขโมยของเขา อะไรประมาณนี้นะครับก็มีความสุขโอ้ดีชาติที่แล้วเราก็ สะสมบุญไปเยอะชาตินี้มันก็เลยตามมาอันนี้นะครับไม่ใช่มีการที่จะไป ล้อหรือว่าเป็นการกระทบกระเทียบหรือเป็นการต่อว่านะครับแต่จริงๆมันเกี่ยวกับคล้ายๆกับคนไทยมากพวกสโตอิกเนี่ยนะครับแล้วคนกลุ่มนี้ก็ไม่เป็นไรดำเนินชีวิตตามเพราะว่าชีวิตเราเป็นแบบนี้เพราะมีถูกกำหนดไว้แล้ว นะจากเทพเจ้าเราก็เป็นอย่างนี้แหละเราก็รับมันไปเพราะเราถูกกำหนดแล้ว และกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ถูกปกครองง่ายในสมัยนั้นก็เพราะอะไรครับเพราะว่าเป็นรัฐบาลแบบนี้เสร็จปุ๊บสุดท้ายพอมีปัญหาปุ๊บไม่เป็นไรเพราะว่าเทพเจ้าเรากำหนดไว้แล้วนะเป็นอย่างนั้น ก็นี่ก็คือความเชื่อนะครับที่มันเหมือนกับสุดขั้วคนละขั้วนะครับก็มี2กลุ่มที่เขามักจะมีการเหมือนกับเป็นความเชื่อหลักในกลุ่มที่อาจารย์เปาโลไปประกาศเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาอาจารย์เปาโลไปประกาศเขาก็ให้อาจารย์เปาโลประกาศเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะดูกันว่าอาจารย์เปาโลประกาศอย่างไรนะครับแต่ในวันนี้สิ่งที่เราจะเน้นย้ำโดยเรามาดูด้วยกันสั้นๆก็คือว่า ความวุ่นวายใจที่คริสเตียนต้องมี คือตรงนี้ในระหว่างที่อาจารย์เปาโลรออยู่หลังจากที่สดๆร้อนๆนะครับหนีจากเทสโลนิกามาที่เบโรอา แล้วก็หนีจากเบโรอามาอีกมาคนเดียว แต่เมื่อมาถึงปุ๊บมันมีความรู้สึกเหมือนกับ เดือดร้อนที่เหมือนกับทนไม่ได้ที่เห็นกับรูปเคารพก็คือรูปเคารพก็คือ เป็นภาพของการที่คนในโลกนี้ ต่อต้านพระเจ้าปิดตาใจต่อพระเจ้าไม่เอาพระเจ้าปฏิเสธพระเจ้าแล้วไปกราบไหว้สิ่งที่ทรงสร้างเพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงเป็นความทุกข์ในใจของอาจารย์เปาโลอาจารย์เปาโลรู้สึกวุ่นวายใจมากที่คนปฏิเสธพระเจ้าแล้วไปกราบไหว้สิ่งที่มือเขาสร้างเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเราเคย อ่านในพระธรรมพระกิตติคุณใช่ไหมครับที่พูดถึงพระเยซูคริสต์ก็เดือดร้อนใจ นะครับที่มีคนเอาของมาขายในพระนิเวศของพระเจ้ามีการเอารัดเอาเปรียบนะครับมีการทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมในพระนิเวศของพระเจ้าอาจารย์พระเยซูก็เดือดร้อนใจนะครับแล้วก็ทนไม่ได้ที่เห็นพระนิเวศของพระเจ้าเป็นแบบนี้นะครับและพระเยซูก็ทำลายนะครับหรือพระเยซูก็ต่อว่า หรือไม่เห็นด้วยกับการกระทำนั้นนะครับแล้วก็พังโต๊ะนะครับก็เหมือนกับว่าพระเยซูเป็นคนอารมณ์ร้อนนะครับแต่ไม่ใช่ครับอาจารย์เปาโลพระเยซูคริสต์เป็นผู้ที่ทนไม่ได้ต่อสิ่งที่ไม่ถูกต้องเพราะนั้นพี่น้องครับถ้าเรายังอยู่ในโลกแห่งความบาป เรายังอยู่ในเมืองนะครับที่มีความบาป แต่ถ้าเราคุ้นชินกับความบาป และเราไม่รู้สึกอะไรเลยกับสิ่งที่มันผิดปกติในวิถีทางของพระเจ้า หรือในวิถีทางที่ควรจะเป็นตามจรรยาบรรณหรือจริยธรรมที่ถูกต้องถ้าเราคุ้นเคยกับมันเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ผิดปกติ แต่เมื่อไรก็ตามที่เรารู้สึกรับไม่ได้กับการคอร์รัปชันรับไม่ได้กับความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นเรารับไม่ได้กับสิ่งที่มันเลวร้ายเกิดขึ้น และเราก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราต้องประกาศข่าวประเสริฐเราต้องบอกเรื่องราวของพระเจ้าให้เขารู้เพื่อข่าวประเสริฐนั้นจะเปลี่ยนแปลงสังคมทีละเล็กทีละน้อยและขยายแพร่กว้างออกไป เราได้เห็นหลายประเทศที่มีความทุกข์อย่างแสนสาหัส แต่เมื่อข่าวประเสริฐเข้าไปเราได้เห็นว่าวัฒนธรรมความคิดของเขาก็ได้ถูกเปลี่ยน เพราะนั้นพี่น้องครับเราอาจจะอยู่ในประเทศที่เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่าโอ้โหมันรู้สึกเหมือนก็ไม่สบายใจในประเทศนี้นะครับในการอยู่ในบางเรื่องที่เราได้รับข่าวนะครับผมไม่ได้มีเจตนาที่จะพูดถึงเรื่องประเทศไทยอาจจะไม่ไปได้พี่น้องที่ฟังอยู่อาจจะอยู่ทั่วโลก แต่คราวนี้ว่าถ้าเรามีความรู้สึกเดือดร้อนใจเนี่ยมันยังเป็นเรื่องที่ปกติ นะครับเดือดร้อนใจในแง่ของมีสิ่งที่ไม่ปกติในแง่ของความบาปในแง่ของการต่อต้านพระเจ้าในแง่ของการที่คนกำลังทำสิ่งที่ กำลัง ละเลยพระเจ้าแล้วไปทำสิ่งที่ผิดนะครับโดยที่เป็นธรรมชาติของเขาเนี่ยแล้วเขายกย่องการกระทำแบบนั้นเนี่ยถ้าเรารู้สึกเหมือนวุ่นวายใจเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เราควรจะมี เพราะฉะนั้นอาจารย์เปาโลก็แก้ไขโดยการที่อาจารย์เปาโลประกาศข่าวประเสริฐ พี่น้องครับผมเชื่อว่าข่าวประเสริฐจะเปลี่ยนแปลง คนได้คนไทยได้พูดในฐานะที่เราเป็นคนไทยผมเชื่อเช่นนั้นนะครับเพราะว่าเมื่อเราเชื่อพระเจ้าทัศนคติความเข้าใจเราจะมีสภาพใหม่ของพระเจ้าและนำการเปลี่ยนแปลงมาสู่ชีวิตของเรานะครับพี่น้องครับเพราะนั้นสิ่งที่เป็นความวุ่นวายใจหรือความทุกข์ที่เราต้องมีก็คือความวุ่นวายใจที่ไม่สามารถทนต่อ ความบาปหรือการต่อต้านพระเจ้าได้ ซึ่งอาจารย์เปาโลแสดงออกโดยการประกาศข่าวประเสริฐซึ่งเราทั้งหลายก็ควรจะประกาศข่าวประเสริฐเหมือนกันกับเพื่อนบ้านของเรา เมื่อเขาได้ อยู่ในภาวะของการที่ต่อต้านพระเจ้า หรือเขาแสวงหาพระเจ้าไม่พบเขาไปอีกทางนึงนะครับแล้วก็พยายามแสวงหาพระเจ้าเนี่ยเราต้องรู้สึก ไม่สบายใจเราต้องรู้สึกวุ่นวายใจต่อการกระทำของเขาที่เขาปฏิเสธพระเจ้าหรือเขาแสวงหาพระเจ้าไม่พบหรือเขาพยายามไปนู่นไปนี่เพื่อจะพบขอให้เราได้นำข่าวประเสริฐของพระเจ้าไปบอกเขา มีบางคนในโบสถ์ของเรานะมีพี่น้องของเราคนหนึ่งเป็นช่างเสริมสวยเนี่ย ก็ไม่รู้เป็นความลับหรือเปล่าแต่พี่น้องคนนี้ก็มีความทุกข์มาก พี่น้องของเราคนที่ทำเป็นช่างเสริมสวยก็บอกว่ามาโบสถ์สิ ลองไปหาพระเจ้าดู นั่นก็คือหมายความว่าคนนี้กำลังมีปัญหาที่แสวงหาการช่วยให้รอดทางออกของชีวิต แล้วพี่น้องคนนี้ก็บอกไปหาพระเจ้าดูแล้วเขาก็มาจริงแล้วเขาก็เชื่อพระเจ้า ในวันนี้ก็เป็นสมาชิก ในคริสตจักรสัมพันธ์คลองหลวงเป็นครอบครัวของพระเจ้าเพราะนั้นครับเมื่อเราได้ฟังเรื่องความทุกข์ขอเราอย่าสบายใจ ขอให้เราได้วุ่นวายใจเป็นความทุกข์ที่พระเจ้าพอพระทัยก็คือประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าเพื่อเขาจะรับความรอดรับการช่วยเหลือจากพระเจ้าเอเมนไหมครับเราอธิษฐานด้วยกันนะครับพี่น้องครับ ข้าแต่พระเจ้าพระเจ้าของข้าพระองค์ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับในเช้าวันนี้ แท้ที่จริงแล้วความทุกข์ก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ข้าพระองค์ปรารถนา แต่ความทุกข์ใจหรือความวุ่นวายใจที่เกิดขึ้นเนื่องจากทนเห็นการอธรรมไม่ได้ ทนเห็นความบาปที่เกิดขึ้นในสังคมไม่ได้ ทนเห็นพี่น้องบางคนกราบไหว้รูปเคารพ บางคนแพ้ภูตผีปีศาจ บางคนถูกภูตผีปีศาจวิญญาณชั่วมารซาตานทำร้ายร่างกายทำลายชีวิตของเขาทำลายความคิดของเขา ขอให้ข้าพระองค์อยู่ ขอให้ข้าพระองค์ไม่ได้มีใจที่อยู่สงบสุขแต่ขอให้ข้าพระองค์มีใจเดือดร้อนวุ่นวายใจ เป็นเหมือนกับว่าหาให้ข้าพระองค์ได้รู้สึกเป็นห่วงเป็นใยเขา ให้ข้าพระองค์เร่าร้อนที่จะนำเขามาถึงความรอดในพระเจ้ามาถึงข่าวประเสริฐในพระเยซูคริสต์เพื่อเขาจะรับการช่วยเหลือ ขอให้ข้าทุกคนข้าพระองค์ทุกคนเป็นภาชนะของพระองค์ด้วยข้าพระองค์ขออธิษฐานร่วมกันและขอมอบพี่น้องของข้าพระองค์ทุกท่านมอบชีวิตของข้าพระองค์ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน